เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Moonlight Blade Mobile นะฮะซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เปิดมานานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เปิดในเซิร์ฟไทยแต่ วันนี้เนี่ยเป็นวันแรกของการเปิดเซิร์ฟของเซิร์ฟไทยนะฮะเซิร์ฟของ Garena นั่นแหละ ผมก็ลองโหลดมาเล่นนะเป็นเกมแนวจอมยุทธนะเขามีเซิร์ฟให้เลือกสามเซิร์ฟตอนนี้ผมเลือกเซิร์ฟสามแล้วกัน น่าจะเป็นเซิร์ฟใหม่ มันก็เซิร์ฟใหม่หมดแหละเพราะว่ามันเพิ่งเปิดวันนี้ <laughs> โอเค ผมไปดูข้อมูลมาแล้วตอนนี้มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกอาชีพด้วยกันแต่ละอาชีพก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับ อาชีพแรกอะไทยไปน่าจะเป็นกระบี่มั้ง อันนี้คืออะไรร่มทีเฮียง เป็นร่ม อ๋อไม่เลือกเพศ อันนี้อะซิงอุย ซีอุยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ซิงอุยใช้อะไร หอกกับธนูอ่ะ มีธนูกับหอกใช่ไหม อ่ามีธนูอยู่ด้านหลังแล้วก็มีถือหอกด้วย อันนี้ กระยาจกอันนี้น่าจะ หมัดเมาหรือเปล่า อืม ตัวนี้น่าจะใช้วิชาหมัดเมานะ โอเคตัวต่อไปเป็นบุปผาใช้ขุยนะฮะ อืม ปึ๊บ ตัวสุดท้ายเป็นอะไรเนี่ย ตึงมุง ตึงมุงใช้พัดเหรอ อุ้ยใช้พัดแต่ damage damage เต็มเลย damage เต็มแล้วก็อะไรเนี่ยระดับระดับหมายความว่าอะไรวะ เดี๋ยวเรามาดู ไอ้นี่ damage ไม่เต็ม กระบี่ อันนี้พลังชีวิตเยอะอันนี้น่าจะเป็นแนวแทงหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นสาย damage น่าจะเป็น fighter นะเพราะว่า damage มันเยอะแต่ว่าอย่างอื่นมันค่อนข้างที่สมดุลมันว่องไวอ่ะอืม ตัวนี้พลังชีวิตเยอะ ตัวนี้พลังชีวิตเอาเยอะกว่าอีก <laughs> สรุปว่าใครแทงวะเนี่ย อ่ะไม่เป็นไร หมัดเมานี่ควบคุมเยอะตัวนี้น่าจะน่าจะเน้น skill play ในการต่อ combo นะผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะ ตัวนี้ว่องไวเหรอ ตัวนี้ว่องไวเยอะมากส่วนตัวนี้ไม่รู้ว่ะ พัด มัน damage เยอะแล้วก็ระดับคืออะไรผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมจะ จะเล่นตัวไหนดี ผมอยากเล่น หมัดเมาแล้วกัน มีเด็กสาวแล้วก็มีชายหญิงน่าจะมีเด็กชายด้วยเนาะผมเอาเป็นผู้ชาย ปรับแต่งสามารถปรับแต่งหน้าตาได้นะแล้วเลือกหน้าตาได้ มาเราพระเอกอะพระเอกต้องหน้าหล่อๆเฮ้ยอย่างกับนักร้องเกาหลี มันไม่เหมือนจอมยุทธอะ ผมเคย อ่านการ์ตูนเรื่อง Nano Machine ผมชอบพระเอกเรื่อง Nano Machine ผมว่าหน้าตามัน จะประมาณ ประมาณนี้ อ่า ความนิยม ความนิยมคือมีคนใช้เยอะอย่างเงี้ยหรอ เครื่องประดับ โอ้ย มีใส่แว่นด้วย เฮ้ย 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 อะไรวะเนี่ย อันนี้ใส่อะไร มันเหมือนของผู้หญิงซะมากกว่า เราจะใส่แว่นไหม ใส่หูด้วยไหม มันจะไม่เท่เอาดิ มันจะตลก ใส่หูน่ารักดี เฮ้ย ไม่ใส่หรอกหู โอ้ เขากวางเหรอ อันมันมันน่าจะของผู้หญิงนะ เราใส่หูเพื่อความน่ารัก แต่ว่าเราต้องหน้าโหดๆ เพราะว่าเราเป็นหมัดเมา เออ หมัดเมามันต้องไม่หล่อดิ อันนี้เอา โอ้ แค่ แค่แต่งตัวก็ ก็ล่อไปแบบ หลายนาทีแล้วนะ อันนี้อะไรอ่ะ ทดลองใส่ อ๋อ แค่ทดลองใส่เหรอ ไม่ได้ใส่จริงแค่ ท่าทาง อ๋อ ผมว่ามันเลือกแค่หน้าแน่เลย ผมว่ามันเลือกแค่หน้าแน่ อ่ะ ลองกดถัดไปดูเห็นไหม อ๋อ มันก็มาปรับแต่งทีหลัง อ๋อ มาปรับแต่งทีหลัง โอ้โห แค่แต่งหน้า ผมว่ากินเวลาเยอะแน่เลย ความนูนหน้าผาก หน้าผากหัวจมูก ความกว้าง ความแคบ อ๋อ คิ้ว โอเค ผมไม่ค่อยถนัดเรื่องการแต่งเรื่องนี้เท่าไหร่อะ ดวงตา อุ้ย มันโลโตะชัดๆ ไม่ดวงไหน ดวงตา นี่ ตาสีแดง นี่ เท่ดี อายไลเนอร์ โอ้ เราเป็นพระหมัดเมานะ เราต้องขอบตาดำๆ ตาแดงๆเลย <laughs> นี่ คิ้ว อ๋อ ต้องดูดุหน่อย <laughs> มีไหม ไอ้มีรอยบากด้วยเท่ นี่ดีกว่า ริมฝีปาก สีผิว โอ้โห แค่แต่งตัวก็ ก็สนุกแล้วอะ ผิวขาวๆเลยไหม นี่เหรอ เออ ต้องมีหนวดสิ เราเป็นจอมยุทธ อันนี้รอยแต้ม ไม่รู้แต้มทำอะไรนะ เหมือนอินเดียเลย เออใส่ตุ้มหู นี่ อันนี้คืออะไร อ่ะ อ๋อ มันเลือกได้ที่หลังนี่หว่า ไอ้พวกหน้าตาทรงผมเนี่ย อ๋อ ผมก็ไปเลือกอยู่ข้างหน้า จอมยุทธมันต้องมัดผมประมาณนี้ดิ เออ โอเค สร้างเสร็จเลยแล้วกัน เราชื่อ C L A M อ่า อ่ะ อันนี้คืออะไรอีกอะ คืออะไรวะ โอเค เราสร้างตัวละครเสร็จแล้วครับ เราเข้าสู่เกมกันเลยครับ เอาง่ายนะ แค่แต่งหน้าตัวละครก็ล่อเข้าไปแบบเกือบสิบนาทีแล้ว <laughs> เฮ้ย นั่นเสียงอะไรหมด มือใหม่ไปก่อนดีกว่า เคลื่อนที่ อ่า เขาจะมีการสอนนะครับในการเล่น ปึ๊บ แล้วก็หันซ้ายหันขวาก็เหมือนเกมยิงปืนแหละ วิธีการเดิน กดตัวนี้จะเป็นการ auto quest ฮะ มันจะเดินอัตโนมัติ อุ้ย วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว อันนี้คือกำจัดศัตรู อุ้ย ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย ไม่รู้อะ ตีตีไปก่อน จริงๆมันจะมีวิธีการต่อคอมโบนะ แต่ผมยังเล่นไม่เป็นเลย อุ้ย ต้นไม้หัก อ่า เรียบร้อยครับ อะไรวะเนี่ย ติ๊กต็อกแจ้งเตือน อ๋อ พอมันวิ่งไปสักพักแล้วมันจะวิ่งเร็วเหรอ อ่า เนี่ย ต่อสู้อีกแล้ว <coughs> ต้นไม้หักได้ด้วย อืม ไป ไป quest ต่อครับ เราใช้อะไรเป็นอาวุธวะ ขวดเหล้าอ่ะ <laughs> โอเค อุ้ย อันนี้น่าจะเก่งแน่เลย อุ้ย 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 เราโดนมาฆ่า ฆ่าไม่ตาย อุ้ย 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 ฆ่าไม่ตายหมัดมา อืม อืม อุ้ย จัดการทีเดียวสี่ตัวเลยเหรอ ฆ่าไม่ตาย แล้วหมาช่วยอะไรได้เนี่ย อะไรวะเนี่ย ตื่น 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 เอ้ย เฮ้ยมันจับใจรู้ด้วยนะเนี่ย อันนี้ผมขยับโทรศัพท์นะ มันก็เลยหมุนอ่ะ ไปแล้ว รู้สึกภาพมันจะปรับให้ผมแบบกราฟิกไม่ค่อยสุดนะ มันจะเป็นภาพแตกๆอยู่ ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ อันนี้แตะที่ตรงมือนั่นไง เอ้า ทำไมใครวะเนี่ย ศิษย์พี่ใหญ่ ศิษย์พี่ใหญ่ อ๋อ ถ้าเราเลือกอาชีพไหนๆ มันก็จะไปเกิดอยู่พรรคนั้นๆเหรอ อย่างเช่นเราเลือกพรรคกระยาจก มันก็มาเกิดอยู่พรรคกระยาจกตอนเริ่มเกม เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง เอาเมื่อกี้เขาว่าอะไร ผมไม่รู้ อ่ะ เชื่อสนิทใจ โอ้โห บินไปแล้ว <coughs> เพิ่มเสียง มันจะบินไปไหน <coughs> โอ้ย อ่า ถึงแล้ว ไปคุยกับ ผมไม่ได้เล่นเกมแนวจอมยุทธมานานแล้วนะ ไม่รู้ว่าเกมนี้จะถูกใจหรือเปล่า แต่ก็เล่นมาสิบนาทีแล้ว แค่แต่งตัวก็นานแล้ว เราต้องสู้อีกเหรอเนี่ย มานี่สิ ต้องสู้กับมันเหรอ เออ <coughs> เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อ๋อ กิ้งหลบ ฮึบ อืม หลบท่า เฮ้ย เมื่อกี้เราใช้คอมโบอะไรไม่รู้อ่ะ แต่ผม ผมยังงงๆอยู่อ่ะ ว่ามันใช้ไปได้ยังไง อะไรวะ เสร็จแล้วอ่ะ อะไรวะเนี่ย อ๋อ หมดเนื้อเรื่อง โอเค เดี๋ยวเราไปคุยต่ออีกสัก quest หนึ่งแล้วกัน ผมก็อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวนะ มันปรับภาพอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ นี่ไง ปรับกราฟิก ไม่มีเหรอ ไม่มีให้ปรับเหรอ เป็นไปได้ยังไง ตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหม ไม่รู้อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเล่นไปก่อน ผมว่ามันต้องมีให้ปรับกราฟิกอ่ะ แต่มันยังไม่มีเมนูให้เรา แล้วทำไมมันไม่วิ่งเร็ววะ อ๋อ ทำไมมันไม่วิ่งเร็ววะ นี่คือสุสาน อี้น้ำป่วย จอมกระบี่กุหลาบ ผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุทธภพในอดีต อืม แล้วพากูมาทำไม อะไรเนี่ย ดื่มสุรา ใส่กันตรงนี้เลยเหรอ อืม เรียบร้อย แล้วยังไง ย้อนระลึกเส้นทางยุทธจักรในอดีต ทำอะไรอีกวะเนี่ย ทำไม quest มันเยอะจัง อ่า น่าจะจบแล้วมั้งเนี่ย นี่ไงวิ ก็แบบ ตั้งค่าไง อ๋อ โอเค หน้าจอ เออ เราตั้งกราฟิกตรงไหนอะ ปรับเป็น เอช ดี อ้าว <laughs> เอาเมื่อกี้ผมปรับกราฟิกเพิ่มเหมือนมันจะเด้งออกมาแล้ว มันจะรีเกมหรือเปล่า เวอร์ชันเวอร์ชันทรัพยากร standard จะมีขนาดเล็กเป็นพิเศษจะปรับ จะจะสามารถประหยัดพื้นที่และเกมของเนี่ย อ่า standard แล้วกัน มันต้องโหลดอีกนะ โอเค เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกมนี้เดี๋ยวผมลองไปเล่นดูก่อนนะ แล้วผมแบบมีข้อมูลอะไรมาอัปเดตหรือว่ามันสนุกขึ้นหรือว่าผมเล่นไปถึงไหนถึงไหนละเดี๋ยวผมจะอัดคลิปมาให้ดูกันอีกที ซึ่งตอนนี้คลิปมันจะยาวแล้ว โอเค วันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ถ้าชอบนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อติดตาม รับชมวิดีโอใหม่ channel นี้ผมลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วไปเจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย